คันนี้ค่ะทุกคนค่ะใช้เงินออกรถ 50,000 ได้รถรุ่นท็อปแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าทำได้จริงค่ะ ค่างวดผ่อนนะคะ เริ่มต้นที่ 11,900 บาท ย้ำนะคะ ใช้เงินออกรถ 50,000 แต่เซลล์ตัวน้อยมีส่วนลดให้ถึง 200,000 บาท คุณลูกค้าจะได้ส่วนลดเงินดาวน์คันนี้ค่ะ อยู่ในงบ 25% ซึ่งผ่อน 7 ปีออกมาแค่ 11,900 บาท พร้อมกับแต่งแบบนี้ด้วยนะ มาดูแนวทางการตกแต่งค่ะ คันนี้นะคะ ได้การตกแต่งแถมฟรีสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนนะคะ โลโก้ด้านหน้าค่ะ แล้วก็ซุ้มล้อหล่อๆ พร้อมกับเลือกลายล้อแม็กเท่ๆแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่อยากได้นะคะ เป็นแนวแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ คันนี้นะคะ ใส่ล้อแม็กเดิมบอกเลยนะคะ ว่าล้อแม็กเดิมก็คือแบบหล่ออยู่แล้วนะคะ แต่ใส่ roll bar ด้านหลังนะคะ ใส่ liner ให้แบบนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะมีการตกแต่งนะคะ ที่เป็นแบบสไตล์รถเดิมๆก็ดูหล่อเท่มากๆ ย้ำนะคะ นี่คืองบแค่ 50,000 บาทนะทุกคนได้แบบนี้เลย หรือใครนะคะที่แบบว่าพี่อยากได้เดิมๆเลยน้องมิ้นอยากได้ส่วนลดเยอะกว่านี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ นี่คือรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ที่ช่องของน้องมิ้นพิเศษมากๆ ใครที่มีงบจำนวนจำกัดอยากได้รถนะคะรุ่นท็อปนะคะ ไปใช้ก่อนปีใหม่ก็รีบทักมานะคะ เพราะรถก็มีจำนวนจำกัดเช่นกันค่ะ รีบทักมาเลยคุ้มมากๆกับกระบะออโต้รุ่นอัลต้าคันนี้